เรียกไก่เรียกไก่ให้ดูใหม่เร็ว
เด็กก็
เรียกกาเรียกไก่เรียกไก่ยังไงเรียกกา
กินได้ดู
ฮะ
กินได้ดู
ไก่กินข้าวอยู่ อ๋อไก่กินข้าวอยู่ในกรงนู่นเหรอ อ๋อไก่ไก่มีกี่ตัว ฮะ กี่ตัวนะ
จีบุต
หืมไก่มีกี่ตัวตะปื้ม ตะปื้ม ตะปื้ม แฮ่ ตะปื้มแฮ่ ตะปื้มมารอรับใครไม่เอาไม่มุดไม่มุด ตะปื้มมารอรับใครไม่เอาไม่หยิบไม่หยิบ ตะปื้มมารอรับใครบอกก่อน ฮะ ปื้ม ปื้มรอรับใคร
มา
ฮะ ปื้มรอรับใคร ฮะ ปื้มรอรับใครวันนี้
ดีจัง
ดีจังใครดีจัง หืม ไม่เอาไม่เคาะไม่เคาะไม่เคาะลูก ไม่เคาะเจ็บมือเจ็บมือ นู่นดูไก่เรียกไก่ดิเรียกไก่เรียกไก่เรียกไก่ก่อน
จับ
เรียกไก่ให้ดูหน่อยเร็ว เร็ว โอ้